่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ก็จะนำมาเรื่องเนี่ยอะไรอ่ะมัตเรกุณลีเทพบุรเมื่อเล่าต่อเมื่อวานนี้สำหรับเมื่อวานนี้เรื่องไปจบลงตอนที่พรามกับมัตเรกุณลีเทพบุทคุยกัน รามร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปแล้วจะมองไม่เห็นแต่แต่ว่ามัตกุณฑลีทบุตรเธอร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทั้งสองอย่างมาเป็นล้อรลของเธอก็เลยยันกันขึ้นมาว่าเราสองคนเนี่ยใครจะบ้าก,กว่ากันคนหนึ่งร้องไห้ถึงลูกที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่าเวลาตายและเวลานี้อยู่ที่ไหน แต่สำหรับอีกคนหนึ่งมีความต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ที่สามารถมองเห็นได้ในที่สุดท่านพราาม์ผู้เป็นบิดาก็ยอมรับว่าตัวบ้ามากกว่าลกูกแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าลูกเป็น,นเพียงว่ายอมรู้ตัวบ้ามากกว่าคนที่ร้องไห้ร้องไห้ถึงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สำหรับวันนี้ก็อย่าตอบ เป็นอนุ瓦าพราหพรามยอมรับนับถือว่าถ้อยคำของของเจ้าหนุ่มน้อยที่มีผิวเหลืองร่างกายคล้ายกับมัตตกุลดลีลูกชายเป็นถ้อยคำที่ถูกต้องและก็เป็นถ้อยคำที่สามารถถอนความเศร้าโศกถึงลูกชายได้ฉะนั้นพรามจึงได้ถามเขาว่านี่ก็คุณอยากจะทราบว่าเธอนะชื่ออะไร ตอนนี้ตามท่านบาลีท่านผูกประพันธ์เบงคาถาว่าท่านเป็นเทวดาหรือว่าเป็นคนทันหรือว่าเป็นท้าปุรินพระสกะเทวราชคำว่าปุรินทาสกะเทวราชก็หมายถึงพระอินท์ถามซ้ำอีกว่าท่านชื่ออะไรหรือว่าเป็นบทของใครอย่างไรข้าพเจ้าอยากจะรู้จัก นี่เป็นค่อยคำถามของพราามอยากจะรู้จักท่านจริงๆท่านในม,มีเหตุมีผลมากถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กคราวล,าลูกค้าหลานแต่ว่าวาจาของท่านในม,มีสภาพเป็นนักปราชญ์ในลำดับนั้นท่านมานพจินีกล่าวว่าท่านพราามท่านเผาบุตรคงใดคนใดของท่านไปแล้วในปา่าช้า แล้วก็ท่านมานั่งข่ำควรร้องไห้ถึงบทคนใดบทคนนั้นคือข้าพเจ้าข้าพเจ้าทำกุศลกรรมแล้วตายจากความเป็นคนได้เป็นเทวดามาตอนนี้พรามชักงงนั่งงงเอะนึกนึกในใจว่าไอ้เจ้านี่มันลูกเราหรือ,อยังไง ความจริงหน้าตารูปร่างมันก็เหมือนลูกเราจริงๆและลูกเราก็เผาไปแล้วแล้วในในี่บอกว่าเป็นลูกของเราแล้วก็เธอบอกว่าเธอทําบุญทํากุศลตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาแกไปนั่งนึกในใจว่าไอ้บ้านเรานี่มันไม่เคยทําบุญพระสมณะโคโดมกับพระสาวกของพระองค์ เดินผ่านบ้านอยู่ตลอดเวลาเราถือาศาสนาอื่นคือมีาศาสดาองค์อื่นเป็นที่เคารพแม้แต่มือจะพึงยกมือไหว้ก็ดีถึงแม้ว่าจิตจะคิดว่าเลื่อมใสในพระสัพสมณโคดมก็ดีเราไม่เคยทำเพราะว่าเรามีคณาจารย์ใหญ่สอนเราอยู่แล้วคืออาจารย์่ันหกมีโุราณกระสบเป็นต้น หรือว่าเจ้าเด็กน้อยลูกชายของเรามันย่องไปทำกุศลกับอาจารย์ทั้งหกแต่ความจริงอาจารย์ทั้งหกที่ก็สอนธรรมะใดๆก็ตามทีเราก็ไปสำนักของกต่ประเภททรงเดชเท่านั้นไปฟังฟังไปดูดูแล้วก็กลับดีไม่ดีเวลาแกเทศเราก็ลําคาญเราไม่มีความเลื่อมใส เึ้นชี้ว่าการให้ทานในชีวิตของเราแม้แต่กระสารเม็ดหนึ่งเรายัางไม่เคยให้แล้วนายคนนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชายของเราเขาทาบุญกุศลน,นี่เ็าทากันอะไรกันแนะ่สงสัยตอนนี้ก็ยืนนึกสงสัยมาหมดเมื่อสงสัยทนไม่ไหวที่ยินด้ถามว่านี่พระคุณเธอบอกว่าอะไรนะว่าท่านให้ทานเธอ บอกว่าเธอทําบุญทำกุศลนะฉันอยากว่าอยากจะถามว่าเธอนี่ให้ทานน้อยหรือให้ทานมากในเรื่องของฉันมันไม่มีการให้ทานไม่มีการรักษาอมโบสดฉันอยากจะถามว่าเธอบอกว่าเธอเป็นลูกฉันและเธอทําบุญทํากุศลไว้เธอทําในเวลาไหน อยากจะทราบนะว่าแอบไปทําบุญเมื่อ,อไรเนี่ยจึงได้เป็นเทวดากับเขาได้ในการทําบุญเนเธอทํากับใครเธอทํากับอาจารย์ทั้งหกหรือว่าเธอทํากับพระสภามณะโคดมมานกเทวดาคือมัตตกุณลีเทพบุตรฟังท่านบิดาผู้เป็นไม่จ้าดิฐิหรือเป็นคนพานคําว่าพานในที่นี้ก็แปลว่าสันดางโง่ ทานไม่ไม่ใช่แปลว่าเกเรพาละพา,ละ,าละข้าไปบงโง่รูอ,อ่อนจยี่ตอบว่าข้าไปเจ้าเป็นโรคไข้โรคภัยไข้เจ็บมีความลำบากมากท่านพ่อก็มีความเมตตายอย่างยิ่งมหมายความว่าอุตส่าห์เก็บยามารักษาเองจะให้หมอคนอื่นมารักษาก็ไม่ไว้วางใจเอ๊ะตอนนี้กรามสะดุ้ง คิดว่าไอ้เจ้านี่นี่มันพูดเน็บแนมเรานี่กว่าความจริงเราขี้เหนียวตั้งหกักที่เราไม่เราหอมารักษาแต่เราไม่อยากจะเสียเงินย่องไปถามยาว่าไอ้โรคประเภทนี้โรคผอมเหลืองเขารักษาก็ได้ยาอะไรหมอเขาบอกยาเกิดมาแล้วก็เก็บยามารักษาเจ้านี่มันบอกว่าเราไม่ตาหน้าก็ไม่อยากแดดดันเราอ้าก็ช่างมันฟังไปก่อน จะว่ายังไงก็ช่างฟังต่อไปเธอก็บอกว่าเธอเจ็บร่างกายมากมีการเราสรัมสายทุรนทุนรายอยู่ในเรียนแต่คนเดียวไม่ได้มีใครเป็นที่พึ่งเงินทองของพ่อมีตั้งแปดสิบกดไม่มีความหมายพ่อจะเอาเงินมารักษาลูกชายก็เกรงว่าจะหมด เกลงว่าจาเสียค่ากค่ากำไอะไรค่าอะไรกับหมอน่ะเขาเรียกวข้าวผันข้าวแต่ว่าขบาพเจ้าจะได้มีโอกาสไปทําบุญที่ไหนก็ไม่ได้ไปทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนผ่านเป็นมิจฉาทิฐิมีจิตไม่เรื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าในเวลาที่ข้าพเจ้าลําบากกาย มีความทุรนทุรายพ่อเก็บไว้ในเรือนก็เกรงว่าคนที่เข้ามาเยี่ยมจะเห็นทรัพย์เห็นสินเจอขอหนุ่นขอนนี่ได้เห็นของที่มีค่ายึ่งได้นำมานอนไว้ที่ระเบียงเรือนในตอนเช้าวันหนึ่งได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ,พร้อมเ้พะอานนท เป็นผู้ปราศจากกิเลสคือพระพุทธเจา้าผู้ปราศจากกิเลสซึ่งเป็นทุลีแม้แต่นิดเดียวไม่มีในจิตของพระองค์พระไว้เจ้านอนหันหน้าไปข้างขวาได้เห็นแสงอะไรปรากฏขึ้นมาเป็นของอัศจรรย์ยึงนี้เหลียวไปดูเห็นแสงตามแสงนั้นเห็นองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสสดางามสง่าย,ยืนอยู่หน้าบ้านกับพระอานนท์ จึงมีดำดิจิตคิด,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 ดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีปัญญาไม่สามคือมีปัญญาเลิศประเสริญนักเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโปรดเราเรานอนหันหลังให้แต่ท่านสามารถจะเปล่งแสงให้ปรากฏกระสายตาของเรา เมื่อหันไปดูแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้างามสงา่าพร้อมพระพระชดพระนรงังศีและสมีทั้งหกประการเหตุนั้นจิตใจของข้าพเจ้าจึงได้ชื่นบานมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรขณะนั้นอยากจะยกมือขณะวายและมาเสกการองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทำไม่ได้เพราะป่วยหนักแม้แต่มือก็ยกไม่ไหว จึงเอาใจบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าด้วยจิตเป็นกุศลคือเอาใจเข้าไปเรื่มใสจึงได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยเวลาจะตายก็ไปเกิดเป็นเทวดาในข้อน,นี้เราฟังเรื่องนี้กันไม่ใช่ฟังนิทานเฉยๆขอแวะสักนิดหนึ่งอขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโผู้สดับฟัง จำถ้อยคำของมัตตกุณฑลีเทพบุตรไว้ว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตรไม่เคยทำบุญอะไรมาในกาลก่อนเพียงเห็นองค์สมเด็จไปชินวรบรมศาสาดาเพียงครั้งเดียวและก็เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตแต่ว่าจิตของเขาเลื่อมใสเป็นเหตุดนบันดาลให้มัตตคุณเดลีเทพบุตรเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสเทวโลก ดังนี้ก็เพราะว่าอาศัยนึกถึงพระพุทธคุณเป็นสําคัญฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่กําลังตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน,ฐาน,รรฐานหรือว่าตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลแต่คิดจะว่ากรรมใหญ่คือกุศลใหญ่ที่ยิ่งไปกว่านี้จะมีไม่ได้สําหรับเรา ก็ขอให้ท่านนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยใช้อนาปานุสติกร,รมมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคุมเขาไว้ให้กำลังใจทรงอยู่ในกรรมฐานทั้งสประการเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะว่าเวลาที่เราจะตายจิตใจของเรามีความผ่องใสคนึกถึงคำบรรณภาวนาอย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าใจผ่องใสย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงสวรรค์ได้โดยไม่ยากทั้งนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรับรองในคาถาพระบาลีว่าจิตเตาสังคิริเทส,สุขติปาธิกังขา เวลาที่เราจะตายถ้าใจของเราไม่เศร้าหมองนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ดีหรือว่านึกถึงคุณพระธรรมก็ดีนึกถึงคุณพระสงฆ์ก็ดีนึกถึงทางการบริจาคก็ดีนึกถึงพระธรรมเทศนาที่เราเคยสดับก็ดีนึกถึงคำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นกุศลก็ดีดเฉพาะอย่างเดียวก็ได้หลายอย่างก็ได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสว่าแม้แต่เคยสร้างบาปกรรมธรรมลามกมาในกันก่อนองค์สมเด็จพระชินวรนก็กล่าวว่าตายแล้วไปสู่สวรรค์เพราะกาลังใจของท่านเวลานั้นเป็นกําลังใจที่ประกอบไปด้วยกุศลนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันเรื่องนี้แล้วก็พอดีมัตเตกลาลีเทพบุตรก็ทรงยืนยันเหมือนกัน เป็นว่าท่านดาท่านนันหลายมั่นใจได้ในความดีของท่านแต่ความจริงท่านนันหลายที่สร้างความดีนี้ไว้ดีกว่ามัตเตคุณดลีเทพบุตรมากเพราะว่ามัตเตคุณดลีเทพบุตรจะยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็เพียงก่อนหน้าเขาจะตายไปเดียวเดียวแลวได้ว่าพวกเรานี่ทำบุญอะไรกันมาบ้าง ภาวนาอะไรกันมาบ้างสมาทานสิงกันแล้วกี่ครั้งให้ทานกันแล้วกี่ครั้งฟังเทศกันแล้วกี่ครั้งภาวนาแล้วกี่ครั้งจะประมวลเทียบกับความดีของมัตตคุณฑลีเทพบทนี้เทียบกันไม่ได้เป็นอันว่าบุญกุศลที่ท่านหลายทาไวแล้วมีกําลังใหญ่กว่ามัตตคุณฑลีเทพบทมาก ะได้การที่องค์สมเด็จพระพุทมีพระพ่าคเจา้าทรงรับรองถ้อยคำของมัตตกุณฑลีว่าการเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจินาสีแม้แต่เพียงนิดหนึ่งก็สามารถไปสวรรค์ได้ก็ต้องเป็นความเป็นจริงถ้าบังเอิญบุคคลใดที่เขาฟังเรื่องนี้แล้วเขาสงสัยว่าเรื่องมันโกหกเขาบอกว่าพวกเต่าพันล้านปีนี้ชอบพูดเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ อย่างนี้เราก็บอกเขาสิว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีถ้าเขาเป็นคนดีมีความสามารถจริงๆจ,จะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงก็ตามจเจริญสมาธิจิตให้ได้ทั้งฌานสี่แล้ถอยหลังจิตของเราเขามานีมาฝึกทิพยจักุยานโดยจัดจับกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งคืออโรกสินโอทาตกษสินหรือว่าเตโชกสิน อย่างใดอย่างหนึ่งทําถึงให้ถึงจิตเป็นที่เป็นจุภิยานจะทราบว่าค่อยคำเขาอง์คสมเด็จพระวิชิตามานเป็นของจริงแต่เขาบอกว่าเขาขี้เกียจจะทดลองท่านก็จงทราบด้วยว่าบคุคคลผู้นั้นไม่ใช่คนและก็ไม่ใช่เทวดาเพราะเขามีวาจาเป็นลักษณะของผ่านอะไรก็ตามถ้าเราไม่สามารถเราต้องพิสูจน์ แต่หากว่าเขาไม่สามารถจะไปสดวดและไม่กล้าไปสวดก็แสดงว่าวาทะของเขาทําลายจิตใจและทําลายความดีของเขาเองอย่างที่เขาเลยเขาเกลือมีรสเค็มไฟมีความร้อนถ้าเราไม่รู้จักรสเค็มเราไม่รู้จักความร้อนเราก็ต้องเอาเกลือมาใส่ปากดูเท่าไรรสเค็มมันเป็นยังไงจะได้รู้ความเค็ม นึกไ,ไม่รู้จักว่าไฟมันร้อนยังไงก็มือไปแย่ไฟก็สดหน่อยหนึ่งก็ยังทราบว่ามันร้อนได้อาการร้อนเป็นประการใดถ้าเราไม่มีสูตรเราก็จะไม่ทราบว่ารสเค็มมันเป็นยังไงไฟมันร้อนยังไงข้อน,นี้มีพมาชั้นใดเรื่องทําบุญเรื่องสวรร,รค์เรื่องพรมโรคเรื่องนิพพานเรื่องนรกเรื่องเปรตอสุรากายสติเรฉานเป็นของธรรมดาที่สามารถจะพิสูจน์กันได้ ฉะนั้นยังมีคนบางเหล่าหาว่าถ้อยคําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นถ้อยคําของเต่าพันล้านปีแต่หากว่าองค์สมเด็จพระจินนสีจะเป็นเต่าพันล้านปีไอ้เจ้าผู้นั้นเป็นก็ต้องเป็นป่าเต่าหลายแสนล้านปีนั่นเองคือมีความ,ม,ง,มงมกมโมากกว่านี้เป็นอันว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระจินนสีท่านกล้าให้พิสูจน์ให้ทดลองเอามาคุยกันต่อไป เดี๋ยวก็จะหาว่าไปด่าใครอีกไม่ได้ด่าได้ฟังเขาพูดกันมาว่าไอ้พวกเต่าพันล้่นปีพันล้่นปีนี่ชอบโกหกนักชอบว่าตายแล้วมีนรกตายแล้วมีสวรรค์ความจริงตายแล้วศูนย์แต่ความจริงไอ้พวกพูดเนะี่ยมันศูนย์จริงๆเพื่อตายแล้วไม่มีโอกาสจะมาเกิดเป็นมนุษย์กับเขาแล้วไปจมอยู่น่นแหละอย่างดีก็เวจีมหานรกโอกาสที่มันจะประกากฏเกิดขึ้นมาในี่คือหลายแสงกลับ หลายแสนองไขยกับก็จึงนับว่ามันก็สูญไปจากพวกของบุคคลที่มีความดีนั่นเองเป็นอันว่าพวกเขาสูญกันแน่มันเล่าทั้งเรื่องของพราหม์ต่อไปเป็นอันว่าเมื่อมานพนั้นกําลังพูดอยู่กับพราหมณ์นั่นแหละปรากฏว่าสรีระของพราหมณคือร่างกายก็เต็มไปด้วยอํานาจธรรมปีติ มีความชุ่มชื่นใจถึงกับน้ำตาไหลโพรูน้ำตาไหลโพรูนี่ความจริงไม่ได้เสียใจเพราะว่าน้ำตามันไหลด้วยความดีใจว่าโอ๋นอลูกชายของเรานี้เขาเป็นคนดีไอเราที่มันเป็นคน <c oughs> สำหรับเราเองกลายเป็นคนอับรีไม่มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ยังแถมกีดก,กันบุคคลอื่นว่าคนในบ้านทุกคนจะไปไหว้พระสมณโคดมไม่ได้ใครจะให้ทานก็ไม่ได้ใครจะรักษาสิงก็ไม่ได้ใครจะไปฟังเทศก็ไม่ได้ใครขัดคำสั่งจะต้องออกจากบ้านนี้นี่ความจริงเรามันเป็นคนอัรรีจริงๆเพราะว่าพระสมณโคดมนิวสาเดินบินาบาตผ่านผ่านหน้าบ้านอยู่เสมอเมอเราก็ไม่ทา แต่คราวนี้เรามีลูกชายของเราเป็นผู้ยืนยันเขาเสแสดงตนว่าเขาเป็นเทวดารากฏให้ประสบเป็นนร้นว่าหมุนแม้แต่เพียงนิดเดียวเพียงเท่านี้นึกถึงองค์สมเด็จพระจินาสียหน่อยเดียวเป็นเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึง <c oughs> ชื่นใจแล้วก็ดีใจเขาเ,เมื่อจะไปประกาาความปีติคือความอิ่มใจนั้น ได้กล่าวเป็นภาสิทธิ์ไว้ว่านี่น่าสะจันหนอหน้าประราชจริงหนอผลของความทางของผลของการทำอัญเชลีขึ้นนึกไหวนะไม่ใช่ยกมือไหว <c oughs> เป็นะนั้นว่าสแสดงความเคารพเวลานั้นไม่ได้กุนลีที่ประมุตยกมือไม่ไหวก็แปาว่าผลของการทำอัญเชลีนี้ย่อมเป็นไปได้ทิ้งเช่นนี้ แม้เราเองก็มีใจเบิกบานแล้วมีจิตเรื่อมใสชื่นใจแล้วเราขอถึงองค์สมเด็จพระบรทีพแก้วว่าเป็นสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <c oughs> นี่เป็นพระพรามนั่นกล่าวกลับมานบนั้นแล้วก็ดีใจกล่าวว่าเราขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งสรณะแปลว่าเป็นที่พึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <c oughs> นี่ตามลำดับนั้นท่านมานาก,ก็กล่าวต่อไปว่า <c oughs> ท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้าแล้วก็จงเลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ด้วยจงอย่าเลื่อมใสแต่กายของพระพุทธเจ้าจงพอใจในคำสอนของพระองค์ด้วย แล้วก็จงเลื่อมใสในพระอริยสงฆ์ที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดไว้ว่าเสมอว่าขอท่านดังสามเหล่าคือพระพุทธธรรมประสง์จงเป็นดีพึ่งของเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็กล่าวต่อไปว่าท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมสยอย่างนั้นแหละแล้วก็จงสมาทานสิกขาบทห้าประการ <c oughs> จงรักษาสิขาบทห้ารายการนั้นไว้ด้วยดีอย่าให้ขาดอย่าให้ทำลายคือว่าจงรีบเว้นจากปลาาณาติบาทค,คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหนึ่งสองจงเว้นจากเถืาอของที่เจ้าบุคคลเขาไม่ให้ในโลกทั้งหมดไม่ว่าอะไรก็าตามถ้าเจ้าของเขาไม่บอกให้จะเอาอย่าหยิบออกมา,มา อย่าใช้คำว่าวิสาสะเพื่อนกันก็ไม่ได้สามจงอย่าดื่มน้ำเมาสี่จงอย่าพูดปดห้าจงไม่พูดเต็มใจในพัญญาของตนแต่ผู้เดียว <c oughs> หมายความว่าไม่เจ้าชูนนอกใจพัญญาไม่นั้นว่าพรามเขารับวัดดีแล้วพอคุณดีแล้วสาธุสาธุภคุเิเนยสอนให้ดีแล้ว ฉันจะทำตามนั่นทุกอย่างในเขากล่าวเป็นพาสิทธิ์ไปว่าดูก่อนยักษ์คำว่ายักษน์นี่ไม่ได้หมายว่ายักษ์ละ,ะเกียนนะฟังให้ดีคำว่ายักษ์แปลว่าผู้อนุคนคนบูชาคือคนดีท่านเป็นผู้ใครในประโยชน์แกข้าพเจ้าให้ประโยชน์ชันยิ่งใหญ่ดูก่อนเทวดา ท่านเป็นผู้ให้สิ่งเกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าอย่างมากข้าพเจ้าจะทำตามถ้อยคำของท่านทุกอย่างข้าพเจ้าขอถือว่าท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าเออสมัยเม,มื่อมีชีวิตอยู่ไม่มีความหมายนะนี่ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นที่พึ่ขงของข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่ขงของข้าพเจ้าด้วยและเป็นที่พึ่องอยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด แล้วข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์อริยะสงฆ์สาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งด้วยเพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์พิเศษเหมือนกับเทวดาเขาถือว่าเป็นที่พึ่งใหญ่ข้าพเจ้าจะรีบเว้นจากปานาติบาคือการฆ่าสัตว์ตชีวิต <c oughs> จะเว้นจากเถีอยวของที่บุคคลไม่ให้ในโลกจะไม่ดื่มน้ำเมา จะไม่พูดปดและเป็นผู้เต็มไปด้วยความพอใจ,จเฉพาะในเป็นพัญญาของตนตามพระบาลีกล่าว่าลำดับนั้นเทพบระบรุกล่าวกับพรามณ์ว่าพราหมณ์ทรัพย์ในเรือนของท่านมีมากท่านจงไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วถวายทานจงฟังพระธรรมที่องค์สมเด็จพระวิชิตามารส่งสอน แล้วก็จงถามปัญหาพระองค์สมเด็จตัมมาสัมทธเจ้าดังนี้แล้วเทวดาก็อันตรธานหายไปรามมีความปลื้มใจคิดไม่ถึงเลยว่าโอ๋หนออลูกชายของเราที่ตายไปแล้วนี่เราไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะได้เป็นเทวดาถ้ายังมาแนะนำเราผู้เป็นบิดาถือว่าเธอเป็นผู้มีคุณใหญ่ <c oughs> จึงได้ตัดสินใจว่าวันนี้แหละจะต้องไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแต่อย่าลืมในบรรดาท่านพุทธบริษัทัหลายโดยทุนนาว่าพราหมณ์คนนี้เป็นมิจฉาทิฐิเป็นคนของศาสนาอื่นแล้วก็เป็นคนศาสนาอื่นที่ใช้อะไรไม่ได้ไม้จะทานก็ไม่เคยให้ยังไี้กรีบกลับบ้านไปบอกกับท่านยายบอกยาย หม่วันนี้โชคใหญ่เกิดกับฉันแล้วท่านยายก็ทาให้โชคอะไรวันนี้ฉันเจือลูกชายสิลูกชายของเรามันเป็นเทวดาโอ้โหมาสวยแจ้วฉันไปยืนร้องไห้ใจเราร้องไห้บังเขาก็เล่าเรื่องราวเ่านั้นให้ทราบแล้วกล่าวว่าเวลานี้เธอบอกว่าเธอมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาาเจ้าคือพระสมณะโคดม เธอได้เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกเธอเตรียมอาหารไม่นะฉันจะไปในมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านของเราอาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> <c oughs> เพราะนั้นว่าวันนี้พราหมณ์ก็ยังไปไม่ได้เพราะเวลามันหมดแล้วนี่ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี